สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าเก้า วันนี้ผมขอคนละเก้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสมัยเรียนมีครั้งหนึ่งอยู่หอกับเพื่อนเพื่อนมันก็มีแฟนนานๆแฟนมันจะมาหาทีถ้าแฟนมันมามันจะบอกให้ผมออกไปเดินห้างหรือไปนั่งดื่มเบียร์สักสองถึงสามชั่วโมงมันจะเลี้ยงเองเพื่อที่มันจะได้ใช้ห้องกับแฟนมันแล้วคืนหนึ่งแฟนมันก็มาแล้วก็เหมือนเดิมมันยัดตังใส่มือผมสามร้อยแล้วบอกมึงไปกินเบียร์ข้างปั๊มสักสามขวดนะค่อยกลับส่วนมันกับแฟนจะออกไปซื้อของหน้าปากซอยเดี๋ยวเข้ามาผมก็ตกลงทำตามที่มันบอกออกไปนั่งจิบเบียร์ชิวๆหมดไปสามขวดกำลังตึงๆยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูผ่านไปสองชั่วโมงได้มันคงปฏิบัติกรรมกิจเรียบร้อยแล้วมั้งว่าแล้วผมก็เรียกป้าแม่ค้าเช็คบิลเดินกลับหอพอถึงห้องก็เคาะเรียกก่อนเผื่อมันกำลังแต่งตัวกันหรือทำอะไรยังไม่เสร็จดีจะได้เตือนก่อนปรากฏเงียบไม่มีเสียงตอบเคาะไปอีก สามถึงสี่ ครั้งก็เงียบเลยบอกกูจะเข้าไปแล้วนะง่วงนอนว่าแล้วก็หยิบกุญแจไขเข้าไปในห้องปรากฏว่าห้องว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของมันสองผัวเมียเตียงของมันยังอยู่ในสภาพดีไม่ยับยุยี่แอร์ในห้องก็ไม่ได้เปิดนี่แสดงว่ามันยังไม่กลับมากันแน่ๆสงสัยซื้อของแล้วหาอะไรกินกันเพลินความคิดสัปดนวิ่งเข้ามาในหัวของผมบวกกับอาการเมาๆด้วยเลยคิดแผนปิดไฟแล้วเข้าไปนอนแอบใต้เตียงเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวมันก็มาแล้วต้องทำอะไรกันรอฟังเสียงมันดีกว่าไวเท่าความคิดผมรีบไปล็อกห้องตามเดิมปิดไฟในห้องแล้วค่อยๆแทรกตัวลงไปนอนใต้เตียงมันโชคดีที่ช่วงนั้นอากาศไม่ร้อนมากผมเลยนอนแอบแบบชิวๆได้หัวเราะคิกๆคนเดียวก็ว่าพอมันกับแฟนเริ่มทำอะไรกันจะรีบกลิ้งตัวออกมาจากเตียงแล้วทำเสียงดังให้มันตกใจทั้งคู่ว่าแล้วก็ทำตัวเงียบๆรอมันกลับเข้ามาห้องด้วยใจระทึกแต่ด้วยฤทธิ์เบียร์ดีกรีแรงที่เพิ่งซดเข้าไปถึงสามขวดโดยมีแค่ถั่วทอดเป็นกับแกล้มแอลกอฮอล์เริ่มทำงานของมันผมเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวมาเริ่มรู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนได้ยินคนไขประตูห้องเข้ามาได้ผลผมคิดในใจโชคดีที่ไม่นอนหลับยาวผมเริ่มกระหยิ่มในใจอีกครั้งประตูห้องเปิดออกแต่ยังไม่ได้เปิดไฟเสียงคนคุยกันแต่ฟังไม่ถนัดเสียงคล้ายๆเพื่อนผมแล้วมันกับแฟนก็มานั่งที่เตียงฟูกที่นอนยุบลงมาตามน้ำหนักตัวของสองคนแล้วทุกอย่างก็เงียบไปใจผมเต้นจินตนาการว่าป่านนี้มันคงเริ่มบรรเลงเพลงรักกันแล้วจังหวะนี้ล่ะผมรีบถลายตัวออกจากใต้เตียงแล้วยืนขึ้นกางแขนกางขาทำเหมือนผีหลอกแล้วร้องแห่ก็ว่าสองคนนั่นต้องร้องกรีดแต่ว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาของสองคนนั้นชิบหายแล้วผมรีบวิ่งไปเปิดไฟพอไฟสว่างพรึบทำให้เห็นสภาพภายในห้องได้ชัดเจนเหมือนเดิมครับไร้ซึ่งวี่แววของสองคนนั้นเอาแล้วสิอะไรวะเนี่ยแล้วเสียงเปิดประตูเดินมานั่งบนเตียงฟูกที่นอนยุบเมื่อกี้มันคืออะไร อยู่ไม่ได้แล้วครับ รีบออกจากห้องไปอาศัยนอนที่โซฟาห้องรับแขกใต้ถุนหอพักจนสว่าง ค่อยขึ้นห้องมาอาบน้ำอาบท่า และสำรวจในห้องอีกที ก็ไม่มีวี่แววใดๆ หรือร่องรอยว่าเพื่อนจะกลับเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืน รอจนเกือบเที่ยง เพื่อนก็กลับเข้ามาคนเดียว ผมรีบถามเลยว่าเมื่อคืนมึงเข้าห้องมากับแฟนเปล่าวะ มันทำหน้างงๆ แล้วบอกเปล่า กูไปซื้อของหน้าปากซอย แล้วแฟนบอกวันนี้ที่ห้องเขาเพื่อนกลับบ้าน กูเลยไปนอนห้องแฟน เพิ่งกลับมานี่ล่ะ มีอะไรเหรอ มันถามกลับมาที่ผม ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมอง เลยไม่กล้าเล่าใหญ่ เดี๋ยวมันจะกลัวแล้วย้ายออกไป ผมจะซวยต้องจ่ายค่าห้องคนเดียว เลยรีบกลบเกลื่อนว่าไม่มีอะไร ถามดูเฉยๆ หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะ ก็ปกติดี จนผมไปได้ยินจากเรื่องเล่าผีๆ ตามสถานีวิทยุในเวลาต่อมาว่า ถ้าเราไปนอนใต้เตียง เหมือนมันจะเป็นประตูเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ หรืออีกมิติหนึ่งอะไรนี่ล่ะ จะทำให้เราสื่อสาร หรือติดต่อกับโลกวิญญาณได้ แล้วในวันที่ผมไปนอนใต้เตียงเพื่อจะแกล้งเพื่อน ผมอาจจะได้ติดต่อกับโลกวิญญาณ โดยอาจถูกวิญญาณมาแกล้งปลอมเป็นเพื่อน เพื่อทำให้ผมตกใจก็เป็นได้ ไม่มีข้อพิสูจน์ยืนยันชัดเจน แต่อันนี้ไม่สงวนสิทธินะ ถ้าใครอยากพิสูจน์ ก็ลองลงไปนอนใต้เตียงดูคืนนี้ เป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ